การเป็นมนุษย์ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นก็มีเรื่องที่ไม่ง่ายเลยจริงๆครับ เราอยู่บนจุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์ของเราเลย มีผู้คนที่อยู่ดีมีสุขมากมาย แต่ในเวลาเดียวกันชีวิตมันก็ยากลำบากเช่นกัน ในเมื่อวานเองก็อาจจะมีคนเสียชีวิตไปจากโลกนี้แล้วเป็นหมื่นๆคนได้เลย ผู้คนเกือบล้านๆคนก็กำลังขาดแคลนน้ำและอาหาร แม้ในสังคมคนรวยเองก็มีความไม่เท่าเทียมกัน มีความแตกแยกอยู่เต็มไปหมด จนพวกเราไม่มีความสามารถพอที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้เลย แถมยังสร้างปัญหาใหม่ๆขึ้นมาให้ปวดหัวกันเพิ่มอีก จนบางทีก็แทบจะทำให้โลกแตกได้เลยทีเดียวครับ ฟังแบบนี้แล้วดูเหมือนว่าเรากำลังอยู่ในยุคมืดของมนุษยชาติเลยก็ได้ เพราะเมื่อเรามองปัญหาที่มันใหญ่กว่าตัวเรามากๆ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าไร้ทางสู้ได้ง่ายเหมือนกัน ความรู้สึกโศกเศร้าสิ้นหวัง ไร้หนทางนั้นมันจะกระจายไปทั่ว พวกเราเองก็ต่างรู้สึกถึงมันได้ แต่ก็ตามที่เทอร์รี่ แพรตเชตนักแต่งนิยายชาวอังกฤษเคยบอกไว้ว่า มนุษย์เราก็ไม่ได้ต่างอะไรกับลิงที่เล่าเรื่องราว ส่งต่อเรื่องราวต่อๆกันไปเรื่อยๆนั่นแหละ และด้วยการเล่าเรื่องราวของพวกเราที่ผ่านมา มันก็เหมือนกับการสร้างรากฐานของโลกที่เราอยู่นี่เอง โดยไม่ปิดบังด้านที่ไม่ดีที่เราเคยทำกันมาด้วย เมื่อเราลองมองย้อนกลับไป มันก็จะช่วยให้เราสามารถปฏิบัติกับโลกที่เราอยู่ได้ดีมากขึ้น ซึ่งคุณผู้ฟังเองก็สามารถคิดตามไปจากนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะนี่เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผมเองหลังจากที่ไปอ่านนู่นอ่านนี่มามากมายนะครับ เพราะผมอยากจะถามต่อว่า ณ ตอนนี้มนุษย์เรากำลังมาถึงจุดจบแล้วหรือเปล่า เป็นคำถามที่เราจะมาหาคำตอบในวิดีโอตัวนี้กันนะครับ วิดีโอตัวนี้ขอขอบคุณ
Cariber คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ
เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดจบ ผมคงต้องขอย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นกันก่อน ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านปีที่แล้ว มันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากพลังงานที่ไหลเวียนและล่องลอยกันอยู่ ในวินาทีแรกที่ทุกอย่างเกิดขึ้น จักรวาลเกิดขึ้น จากสิ่งหนึ่งที่มีอยู่สิ่งเดียวก็กลายเป็นหลายสิ่ง มีการแลกเปลี่ยนพลังงานไปจนกลายเป็นอะตอมที่แตกตัวกระจายตัวไปกระทบกันมั่วไปหมด จนกลายเป็นกฎหนึ่งของธรรมชาติที่เรายึดมาใช้กันในทุกวันนี้ ดวงดาวมากมายเกิดขึ้นมา ดาวเล็กดาวน้อย ดาวฤกษ์ก็เกิดขึ้นมาและก็ดับไปตามๆกัน จนกลายเป็นความซับซ้อนที่ยากจะเข้าใจได้ และในความซับซ้อนเหล่านั้นก็สร้างดวงดาวต่างๆมากมายเพิ่ม จนกลายเป็นจักรวาล ระบบสุริยะต่างๆ จนมาถึงณจุดหนึ่ง บนดาวที่มีปัจจัยต่างๆพร้อม อาจจะเป็นด้วยกฎของธรรมชาติเอง หรือด้วยความบังเอิญก็ได้ สิ่งมีชีวิตก็เกิดขึ้นมาบนดาวสีครามนี้ ที่เรารู้จักกันดี ดาวโลกของเรานี่เองครับ ฟังแบบนี้มันดูเหมือนเร็วนะ แต่ทุกๆอย่างที่ผมพูดมานั้นต้องใช้เวลาเป็นล้านๆปีเลยครับ กว่าเซลล์เล็กๆบนดาวดวงนี้จะต่อสู้แย่งชิงเพื่อพัฒนากันต่อไป จนมารวมตัวกันกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเก่าได้ พืชผักเห็ดราและสิ่งมีชีวิตมากมายจึงถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้ ตอนแรกก็อยู่แค่ในใต้มหาสมุทร จากนั้นก็ขยับขยายขึ้นมาบนบกจนได้ เรียกได้ว่า โลกนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับสนามเด็กเล่น ที่ให้ความเป็นไปได้ของสิ่งต่างๆนั้น สามารถโลดแล่นไปได้ตามเท่าที่มันต้องการเลยก็ว่าได้ครับ สิ่งมีชีวิตมากมายเกิดขึ้นมาและดับไป วนเวียนแบบนี้ไปเป็นร้อยเป็นพันครั้ง และก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลา บางสายพันธุ์เองก็สาบสูญหายไป โดยแทบจะไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเหลือไว้เหมือนกัน จากนั้นเวลาก็ผ่านพ้นไป จนมีสัตว์ชนิดหนึ่งจ้องมองไปที่มือของตัวเอง และมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเองผ่านแม่น้ำ และจุดนั้นคือช่วงเวลาที่มันรู้ว่ามันมีตัวตน และมีชีวิต คุณเองก็คงเคยทำเหมือนกันตอนเด็กๆ จ้องมองไปที่ภาพสะท้อนของตัวเอง และครุ่นคิดอะไรบางอย่าง นั่นแหละครับ ช่วงเวลาที่มนุษย์ของเราเริ่มต้นขึ้น ประมาณเมื่อเจ็ดล้านปีที่แล้วนู่นเลย แม้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะยังดูเหมือนสัตว์อยู่ก็ตาม แต่พวกเขานั้นก็แยกตัวออกไป เริ่มสร้างครอบครัว แตกแขนงสายพันธุ์ของตัวเองออกไปเรื่อยๆ ทั้งพัฒนาไปในทางที่แข็งแกร่งขึ้น และอ่อนแอลงด้วยเหมือนกัน แต่ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง สมองของเราก็เริ่มเติบโต และเริ่มที่จะทำความเข้าใจธรรมชาติของโลกมากขึ้น พวกเราต่างอ้อนวอนต่อดวงดาว ต่อดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ค้นพบการจุดไฟและเปลี่ยนหินที่เก็บได้ให้กลายเป็นอุปกรณ์ต่างๆ มีการร้องไห้ มีการสังสรรค์ร่วมกันมาตั้งแต่นั้น ชีวิตนั้นโหดร้ายและแสนสั้น อาจจะเป็นแบบนี้เองก็ได้ พวกเราเลยถึงหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกัน และหาทางที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆ ส่งต่อกันไปจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ แล้วก็ใช่ โลกนี้นั้นโหดร้ายจริงๆ แต่บรรพบุรุษของเราก็หัวแข็งเกินกว่าที่จะยอมรับมันได้ เจตจำนงนี้ก็ส่งต่อมาถึงปัจจุบันเลยก็ได้ครับ ที่พวกเราลึกๆแล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยู่เสมอ อุปกรณ์ที่เคยมีก็จะถูกพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ รวมไปถึงองค์ความรู้ต่างๆเองก็ขยับขยายตามไปด้วยเช่นกัน และแม้จะเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆ แต่ในที่สุดแล้วเราก็พูดได้เต็มปากว่า มนุษย์เรานั้นสามารถครองโลกใบนี้ได้แล้ว เรามาอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารบนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้เรียบร้อยครับ เรียกได้ว่าอารยธรรมของเราก็ก่อตัวขึ้นตามมาจากจุดนี้ จนพัฒนาต่อมาจนถึงพวกเรา จนมาถึงคุณที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ผ่านโซเชียลนั่นเองครับ โลกใบนี้ก็กลายเป็นของเราแล้วจริงๆ มนุษย์เราเปลี่ยนโลกนี้ไปมาก ขนาดคนในเจนก่อนหน้าพวกเราไม่กี่เจน ก็ไม่สามารถจินตนาการได้เลยครับ ว่าในอีกไม่กี่สิบปี ยังไม่ทันร้อยปีด้วยซ้ำ ในบางเรื่องที่มันผ่านมา เราก็ค้นพบสิ่งใหม่ๆมากมาย เราแยกอะตอมได้ เราผลิตเครื่องมือเครื่องทุ่นแรงได้ เราส่งดาวเทียมออกไปนอกโลกได้ ส่งคนออกไปนอกโลกได้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วในตอนนี้ แต่รากฐานของมันก็ยังมาจากโลกที่โหดร้ายอยู่เหมือนเดิม ที่เราจะต้องแข็งแกร่ง ถึงจะสามารถอยู่รอดได้ เราก็ยังคงตกเป็นทาสของธรรมชาติตัวเองอยู่ดีนั่นแหละ สิ่งที่มันผลักดันเราให้มาถึงจุดนี้ได้ ก็เป็นจุดเดียวกันกับที่จะฉุดเราลงไปได้เหมือนกัน จนมาถึงวันนี้ พวกเราก็ยังคงเล่าเรื่องราวต่อไป ยังโหยหาทรัพยากรและความสนใจอยู่เสมอ เรายังคงกลัวสิ่งที่อยู่ในจินตนาการและความเป็นจริงอยู่เลย ทั้งอันตรายจากความมืดและความไม่รู้ พวกเรายังคงต่างโหดร้ายกับทั้งคนกันเอง และต่อสัตว์ร่วมโลกอยู่เหมือนเดิม โหยหาความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ยังคงกลัวการสูญเสียและการจากลาการเปลี่ยนแปลงอยู่เลย อะไรที่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเครือญาติหรือคนสนิทของเรา พวกเรามันก็จะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ มนุษย์นั้นจิตใจไม่ได้ดีขนาดนั้น ย้อนกลับไปดูในอดีตมันก็ชัดเจนสุดๆว่าเราโหดร้ายกันขนาดไหน แต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดสำหรับมนุษย์เราก็คือ พวกเรายังไม่สามารถค้นพบศักยภาพที่แท้จริงที่เรามีกันได้เลย เหมือนกับว่าพวกเราติดอยู่กับปัจจุบัน ติดอยู่กับความคิดเดิมๆบนโลกที่มีข้อจำกัดเยอะแยะมากมายอยู่ แต่แม้จะเป็นแบบนั้น มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดพวกเราในการพัฒนาในสิ่งที่ดีกว่าเก่าได้เหมือนกันครับ แม้จะฟังดูเพ้อเจ้อฟังดูโลกสวยไปหน่อย แต่ผมคิดว่ามันก็มีความจริงอยู่ในนี้นะ เราอาจจะต้องแค่ลองคิดดูดีๆสักหน่อยว่าเรื่องราวอะไรที่เราอยากจะเล่าต่อไปอยากจะส่งต่อว่าเราเป็นใครและอะไรคือสิ่งที่เราอยากจะเป็น ทั้งหมดมันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับทีนี้ก็กลับมาที่คำถามในตอนต้นกันดีกว่าครับว่าณตอนนี้มนุษย์เรากำลังมาถึงจุดจบแล้วหรือเปล่า ปกติความคิดในหัวของมนุษย์เรามักจะคิดถึงวันสิ้นโลกอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เลยครับ เรากังวลว่าโลกจะแตกตอนไหนและอย่างไรเสมอ แต่เท่าที่ดูในตอนนี้ถ้าเราไม่ทำลายกันเองจนสูญพันธุ์กันไปเสียก่อน มนุษยชาติก็ยังคงสามารถอยู่ต่อไปได้เป็นพันๆปีเลยก็ว่าได้ครับ ดีไม่ดีอาจจะเป็นล้านปีเลยก็ได้ แต่ว่า ถ้าจุดที่เราอยู่นั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวล่ะครับเราจะจินตนาการต่อไปได้ไหม ว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้บ้าง บรรพบุรุษของเราเมื่อล้านปีที่แล้วก็ส่งต่อมาที่เราในวันนี้ซึ่งวันหนึ่งเราก็อาจจะกลายเป็นบรรพบุรุษของใครต่อใครไปก็ได้เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องราวอะไรที่ตัวคุณเองอยากจะเล่าต่อไป โลกนี้มันก็ยังคงโหดร้ายอยู่เหมือนเดิม แต่ก็เป็นโลกที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมี และเราเองก็ยังสามารถทำให้มันดีกว่านี้ได้ ผู้คนที่เคยอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คงไม่เชื่อแน่ๆครับว่าหนึ่งร้อยปีต่อมา โลกนี้จะหมุนไป จนกลายมาเป็นในแบบที่เรามองว่าปกติ ดูแค่ในเวลาร้อยปีที่ผ่านมาก็ได้นะครับว่าพวกเรามาได้ไกลกันขนาดไหน โรคร้ายที่เคยมีหายไป เวลาว่างและความหรูหรามีเยอะขึ้นเทคโนโลยีพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ที่บางคนในยุคปัจจุบันเองก็ยากที่จะเชื่อได้ว่าเรามาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไง อย่าง เอ ไอ แบบนี้ครับฉลาดขึ้นกันทุกๆวันจนบางคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เองก็แทบจะไม่เชื่อว่านี่คือสิ่งที่คนพูดบางคนที่ฟังอยู่ยังเชื่อเลยครับว่าเสียงที่คุณได้ยินเนี่ยเป็นเสียง เอ ไอ ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นคนจริงๆครับที่พูดอยู่เนี่ย ในอนาคตอันไกลโพ้นนั้นทุกสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้ ทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย และเส้นทางมันก็คงไม่ง่ายแน่นอน บางทีอาจจะแย่ลงกว่าเดิมก่อนที่มันจะดีขึ้นด้วยซ้ำก็ได้ครับ ซึ่งแน่นอน พวกเราจะต้องผ่านไปให้ได้ เราอยู่ในโลกที่มันเต็มไปด้วยความผิดพลาดมากมายครับ แต่ก็ยังสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ อย่างน้อยๆให้ความทุกข์มันน้อยลงก็ยังดี มาพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำให้กันดีกว่าครับ ทั้งต่อโลกใบนี้เองแล้วก็ต่อตัวคุณ ต่อพวกเราทุกคนด้วยครับ SPARK MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ หากท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนช่องของเรา สามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks และระบบสมัครสมาชิกได้นะครับ ส่วนคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาสิ่งที่พวกท่านจะได้ก็คือมีสิทธิ์ได้รับชมวิดีโอก่อนใครเมื่อผมทำเสร็จแล้ว โดยที่วิดีโอตัวนั้นๆจะไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่นกลางให้เสียอรรถรสในการรับฟังรับชมเลยแม้แต่น้อยนะครับ แถมยังมีอีโมจิน่ารักๆที่ทุกท่านสามารถใช้ได้ในตรงช่องคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
Storytel แหล่งรวมหนังสือเสียงไว้มากมาย ที่ทุกคนสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดของตัวเองได้ทุกที่ ให้เลือกฟังกันอย่างจุกๆไปเลยครับ เหมาะสำหรับผู้รักในการอ่าน แต่ไม่ค่อยมีเวลาอ่านซื้อหนังสือมาดองไว้นั่นแหละครับ และไม่ใช่แค่นั้น Storytel ก็มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ SPARK MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง สอง เดือนแรกภายในราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจก็รบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ
และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ